ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า เสียงคลื่นกระบี่ดังกึกก้อง และเพียงชั่วพริบตา พวกมันก็พุ่งตรงเข้ามาถึงชายวัยกลางคนในชุดสีน้ำเงิน และชุดสีดำ พร้อมกับความรู้สึกที่แหลมคม ซึ่งทำให้พวกเขาได้แต่แสดงสีหน้าตกตะลึงออกมา เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความรุนแรงของคลื่นกระบี่พวกนี้ และนั่นยังทำให้พวกเขาสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามจากคลื่นกระบี่นี้ด้วย และในเวลาเดียวกันยังทำให้ดวงตาของพวกเขาพลันเย็นชา พร้อมกับประกายแววตาที่โกรธแค้นถึงขีดสุด ได้ถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกัน ต้องรู้ก่อนนะว่า พวกเขาคือนิรันดร์ล้ำลึก แต่ตอนนี้กึ่งนิรันดร์ล้ำลึกเพียงคนเดียวกลับหาญกล้าโจมตีเข้าใส่พวกเขาทั้งสามคน ตัด ชายวัยกลางคนในชุดสีน้ำเงิน ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา บุ่ม ประกายแสงแห่งทวยเทพได้คำรามออกมานอกร่างกายของเขา พร้อมกับคลื่นพลังของนิรันดร์ล้ำลึกอันทรงพลัง ถึงขั้นทำให้ท้องฟ้าของเขตแดนนิรันดร์แห่งนี้ต้องสั่นสะเทือน และตั้งรับเพื่อเผชิญหน้ากับคลื่นกระบี่ขนาดใหญ่ของหลินเทียน ในเวลาเดียวกัน ชายวัยกลางคนในชุดสีดำที่อยู่ด้านหลัง ก็ได้ปลดปล่อยกลิ่นอายของนิรันดร์ล้ำลึกออกมา กวาดออกไปทั่วท้องฟ้า พร้อมกับจิตสังหารอันรุนแรง ไอ้เวรเอ๋ย ในอีกด้านหนึ่ง ชายวัยกลางคนในชุดสีเขียว ได้ส่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างเย็นชา ก่อนจะฉีกผนึกสีวิถีของหลินเทียนออก ด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขา และก้าวตรงเข้าหาหลินเทียนในทันที หลินเทียนที่มีระดับการบ่มเพาะอยู่เพียงแค่เขตแดนกึ่งนิรันดร์ล้ำลึก และกำลังชกหมัดเข้าใส่อีกฝ่าย มันถึงขั้นทำให้อีกฝ่ายมีสีหน้าขาวซีด พร้อมกับความรู้สึกไม่อยากเชื่อ ในตอนนี้ขณะที่หลินเทียนโจมตีเข้าใส่ชายวัยกลางคนในชุดสีเขียว เขาก็ได้หันมาโจมตีเข้าใส่ชายวัยกลางคนในชุดสีฟ้าเช่นเดียวกัน ซึ่งรวมไปถึงชายวัยกลางคนในชุดสีดำที่อยู่ในขอบเขตการโจมตีของหลินเทียนเช่นเดียวกัน และนั่นก็ทำให้ความเย็นชาในแววตาของอีกฝ่ายพลันแข็งก้าวขึ้น และได้แต่จ้องมองออกไป เขาเป็นเพียงแค่กึ่งนิรันดร์ล้ำลึก แต่กลับหาญกล้าเผชิญหน้ากับเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึกขั้นต้น อย่างพวกเขาพร้อมกัน นี่มันกำลังคิดอะไรอยู่ บุ่ม คลื่นแสงศักดิ์สิทธิ์ได้พวยพุ่งออกมานอกร่างกายของพวกเขา ซึ่งมันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก และเมื่อรวมกลิ่นอายของชายวัยกลางคนในชุดสีน้ำเงิน และชายวัยกลางคนในชุดสีดำ มันก็ทำให้พื้นที่โดยรอบถึงกับเต็มไปด้วยจิตสังหารในชั่วพริบตา นะนี่ ไอ้หนูจะสามารถหยุดการโจมตีนี้ได้ไหม หลิงหยุนและเสือขาวพลันรู้สึกหัวใจสั่นไหวเล็กน้อย เพราะว่านิรันดร์ล้ำลึกทั้งสามคนได้ปลดปล่อยการโจมตีออกไปพร้อมกัน และในเวลาเดียวกันนั้นกลิ่นอายของพวกเขาอย่างน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ไปจีฉีที่ยืนอยู่ข้างๆก็ไม่ได้ส่งเสียงใดๆออกมาแม้แต่น้อยเพียงแค่มองไปยังสนามรบข้างหน้าอย่างเงียบๆเบื้องหน้าผนึกสีวิถีของหลินเทียนรวมไปถึงคลื่นกระบี่สุกลสวรรค์ได้ถูกชายวัยกลางคนทั้งสามบดขยี้จนพังทลายพร้อมกับคลื่นพลังสามเส้นที่ถูกปลดปล่อยออกมาจนถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบแหลกออกเป็นเสี่ยงๆนี่คือพลังต่อสู้ของนิรันดร์ล้ำลึกอย่างนั้นหรือมันมีพลังเพียงพอที่จะทำลายมิติของดินแดนนิรันดร์แห่งนี้ได้เลย ในชั่วพริบตานี้หลินเทียนก็ตกอยู่ในวงล้อมของทั้งสามคนแต่สีหน้าของเขากลับไม่ได้เปลี่ยนไปแม้แต่น้อยตรงกันข้ามมันกลับมีประกายแสงลุ่มลึกปรากฏขึ้นในแววตาของเขา บุ่ม ประกายแสงสีทองได้พวยพุ่งขึ้นพร้อมกับกลิ่นอายพลังของเขาที่ถูกปลดปล่อยออกมา ในวินาทีต่อมานั้นคลื่นกระบี่ขนาดใหญ่ก็ได้ปรากฏขึ้นซึ่งแต่ละอันได้ประสานไปด้วยกลิ่นอายศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้ก่อนที่มันจะโจมตีเข้าใส่ทั้งสามคนอย่างพร้อมเพรียง เสียงดังกึกก้องพลันดังขึ้นพร้อมกับประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ถูกปลดปล่อยออกไปทั่วพื้นที่ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบถึงกับบิดเบี้ยว บุ่ม หลังจากที่คลื่นกระบี่ถูกควบแน่นขึ้นหลินเทียนก็ได้เหวี่ยงหมัดของเขาออกไปโดยความแข็งแกร่งทางกายภาพที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งมันก็ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบพังทลายด้วยหมัดเดียวและในเวลาเดียวกันนั้นยังเข้าปกคลุมร่างของชายวัยกลางคนทั้งสามเอาไว้ในเวลาเดียวกัน กายหยาบของเจ้าเด็กนี่มันจะน่าสะพรึงกลัวไปแล้วเสือขาวได้แต่จ้องมองออกไป ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันเป็นเพียงแค่กึ่งนิรันดร์ล้ำลึกแต่ว่ากายหยาบของอีกฝ่ายเมื่อเทียบแล้วมันน่าจะแข็งแกร่งกว่าระดับนิรันดร์ล้ำลึกขั้นต้นทั่วไปอย่างมากและในตอนนี้ร่างกายของชายวัยกลางคนทั้งสามก็ได้แต่สั่นสะท้านโดยสัญชาตญาณจากนั้นใบหน้าของพวกเขาก็พลันเย็นชาเป็นอย่างมากก่อนที่จะปลดปล่อยพลังออกไปอย่างไร้ปราณี พวกเขาทั้งสามคนได้ปลดปล่อยคลื่นพลังที่แข็งแกร่งออกไปอย่างพร้อมเพรียง หลินเทียนไม่ได้เกรงกลัวพวกเขาเลยแม้แต่น้อยและเข้าเผชิญหน้ากับการโจมตีตอบโต้ของพวกเขา บุ่มบุ่มบุ่ม การปะทะกันยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องเพียงชั่วพริบตาก็ผ่านมาแล้วกว่าครึ่งชั่วโมงภายในครึ่งชั่วโมงนี้มิติโดยรอบภายในสถานที่แห่งนี้ได้แหลกเป็นเสี่ยงๆพร้อมกับพื้นดินโดยรอบที่พังทลายและท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันมากมาย ใบหน้าของชายวัยกลางคนทั้งสามในตอนนี้พลันกลายเป็นน่าเกลียดเป็นอย่างมากและยิ่งพวกเขารับมือกับหลินเทียนมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้ความหวาดกลัวในแววตาของพวกเขาปรากฏมากขึ้นเท่านั้น พวกเขาทั้งสามคนที่โจมตีเข้าใส่หลินเทียนอย่างพร้อมเพรียงแต่หลังจากที่ผ่านมาแล้วกว่าครึ่งชั่วโมงพวกเขาทั้งสามก็ยังไม่สามารถจัดการกับกึ่งนิรันดร์ล้ำลึกอย่างหลินเทียนได้ซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาทั้งสามคนรู้สึกไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งการแสดงออกของหลินเทียนยังคงเป็นปกติหลังจากที่เขาได้สังเวยพลังโจมตีออกไปกว่าเก้าในสิบส่วนเช่นเดียวกับชายวัยกลางคนทั้งสามในตอนนี้เจ้าเด็กนี่สามารถรับมือกับการโจมตีของนิรันดร์ล้ำลึกทั้งสามคนได้จริงๆอย่างนั้นหรือ ในสถานที่ไกลออกไปเสือขาวได้แต่จ้องมองออกมาด้วยความตกตะลึง ในเวลานี้หลินเทียนและชายวัยกลางคนทั้งสามได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังทำได้เพียงแค่เสมอกัน แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกตะลึงยิ่งกว่าก็คือ กึ่งนิรันดร์ล้ำลึกสามารถรับมือกับพวกเขาได้ และช่องว่างระหว่างกึ่งนิรันดร์ล้ำลึกและนิรันดร์ล้ำลึกมันก็กว้างเป็นอย่างมาก หลังจากที่พวกเขาทั้งสามคนต่อสู้กับหลินเทียนมาเป็นเวลานาน ก็ยังไม่สามารถทำอะไรเขาได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ขณะที่ต้องเผชิญหน้ากับอีกฝ่าย บุ่ม ทั่วพื้นที่แห่งนี้มิติโดยรอบถึงกับแหลกเป็นเสี่ยงๆพร้อมกับแผ่นดินที่สั่นสะเทือน ถึงขั้นทำให้พื้นที่โดยรอบเต็มไปด้วยกลิ่นอายสังหารทั่วทุกตารางนิ้ว และพริบตาเดียว เวลาก็ผ่านไปแล้วอีกครึ่งชั่วโมง ร่างกายของหลินเทียนในตอนนี้ได้ถูกปกคลุมไปด้วยประกายแสงสีทอง พร้อมกับทักษะการต่อสู้อันยิ่งใหญ่มากมาย และสำหรับชายวัยกลางคนทั้งสามในตอนนี้ สีหน้าของพวกเขาในตอนนี้ได้แต่ดูน่าเกลียดมากขึ้นเรื่อยๆ และในตอนนี้เวลาก็ผ่านมากว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้ว แต่พวกเขาทั้งสามคนที่โจมตีออกไปอย่างพร้อมเพรียง ก็ยังไม่สามารถจัดการกับหลินเทียนที่มีระดับบ่มเพาะอยู่เพียงแค่กึ่งนิรันดร์ล้ำลึก และนั่นมันก็ทำให้พวกเขาอดที่จะสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวไม่ได้ รวมพลังกัน ชายวัยกลางคนในชุดสีเขียวได้ตะโกนออกมาด้วยน้ำเสียงอันเย็นชา พร้อมกับเสียงระเบิดอันทรงพลังที่ถูกปลดปล่อยออกมา ก่อนที่สัจธรรมและแรงกดดันของเขาจะพุ่งสูงขึ้น พร้อมสำหรับการโจมตีสังหารครั้งต่อไป ในเวลานี้ชายวัยกลางคนอีกสองคนก็ได้พยักหน้าให้กัน ก่อนที่พวกเขาจะสังเวยสัจธรรมของพวกตนออกมา และนี่ก็ถือเป็นพลังโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาแล้ว พวกเขาทั้งสามคนได้โจมตีเข้าใส่หลินเทียนด้วยสัจธรรมทั้งสามอย่างที่ถูกปลดปล่อยออกมา ก็พอใช้ได้ ขอบคุณที่ช่วยเป็นตัวทดสอบพลังต่อสู้ของข้า หลินเทียนได้กล่าวขึ้น มันเป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วโมง ที่เขาได้ต่อสู้กับนิรันดร์ล้ำลึกทั้งสามคนโดยความแข็งแกร่งของตัวเอง และทักษะการต่อสู้มากมาย ซึ่งมันก็ทำให้เขาเข้าใจอย่างชัดเจน ถึงพลังต่อสู้ในปัจจุบันของตนเป็นอย่างดี และด้วยพลังต่อสู้อันแข็งแกร่งของเขาในปัจจุบัน มันก็เพียงพอจะทำให้เขาสามารถสังหารผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึกธรรมดาธรรมดาด้วยพลังต่อสู้ทั้งหมดของเขาได้อย่างง่ายดาย บุ่ม และในตอนนี้เองกลิ่นอายบนร่างกายของเขาได้เพิ่มขึ้น หลังจากที่ได้สังเวยสัจธรรมรายชื่อออกมา มันก็ทำให้กลิ่นอายของเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมกันนั้นที่ด้านหลังของเขายังปรากฏวงเวทสังสารวัฏอันทรงพลังขึ้น และในช่วงวินาทีต่อมา สัจธรรมรายชื่อและวงเวทสังสารวัฏก็ได้หลอมรวมเข้าด้วยกัน พร้อมกับปลดปล่อยกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวออกมา ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบถึงกับพังทลายลง ก่อนที่สัจธรรมของชายวัยกลางคนทั้งสามจะปะทะเข้ากับวงเวทสัจธรรมสังสารวัฏของหลินเทียน ซึ่งมันเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่พวกมันทั้งหมดจะแหลกสลายหายไป และนี่เป็นไปได้ยังไง ชายวัยกลางคนทั้งสามถึงกับมีสีหน้าซีดขาวด้วยความรู้สึกตกตะลึง เพราะว่าสัจธรรมของระดับนิรันดร์ล้ำลึกที่พวกเขาสังเวยออกมากลับถูกบดขยี้ด้วยสัจธรรมของกึ่งนิรันดร์ล้ำลึก นี่มัน มีเสียงพุ่งผ่านอากาศดังขึ้น ก่อนที่หลินเทียนจะก้าวเดินออกไป พร้อมกับหมัดจักรพรรดิโกลาหลที่ระเบิดออกไปพร้อมกับวงเวทสัจธรรมสังสารวัฏ บุ่ม มิติโดยรอบขนาดใหญ่ถึงกับสั่นสะเทือน เพราะการโจมตีอันทรงพลังนี้ถึงขั้นทำให้ชายวัยกลางคนทั้งสามถูกส่งปลิวออกไปไกล พร้อมกับกากเลือดออกมา ขณะที่ร่างของพวกเขาถูกปกคลุมไปด้วยรอยแตกร้าวราวกับพวกมันสามารถแตกสลายได้ทุกเมื่อ เพียงแค่สัมผัสเบาๆ ในเวลานี้เองหลินเทียนได้ก้าวเดินออกไปอีกครั้ง ในพริบตาเดียวก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าชายวัยกลางคนในชุดสีเขียว นั่นจึงทำให้อีกฝ่ายได้แต่รู้สึกตกตะลึง เจ้า ลาขาด หลินเทียนได้เปิดปากกล่าว หลังจากที่คำพูดของเขาจบลง หมัดจักรพรรดิโกลาหลที่หลอมรวมพลัง ก็ได้พุ่งตรงเข้าใส่อีกฝ่ายอย่างจัง พร้อมกับภาพร่างของมังกรแท้จริง และนกฟีนิกซ์ขนาดใหญ่ ก็ได้พุ่งตรงเข้าใส่ร่างของชายวัยกลางคนในชุดสีเขียว ซึ่งมันได้ปิดล้อมพื้นที่โดยรอบเอาไว้ ไม่ ชายวัยกลางคนในชุดสีเขียว ได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างไม่พอใจ พร้อมกับร่างของเขาที่แหลกเป็นเสี่ยงๆพร้อมกับวิญญาณของเขาที่ถูกบดขยี้จนแหลกสลายหายไปในเวลาเดียวกัน นี่มัน เขาสามารถสังหารนิรันดร์ล้ำลึกได้เลยอย่างนั้นหรือ ในสถานที่ไกลออกไป หลิงหยุนและเสือขาวก็ได้แต่อ้าปากค้างกับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันไม่เหมือนกับสัตว์ร้ายเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึกที่อยู่ในดินแดนวิญญาณก่อนหน้านี้ พอผู้บ่มเพาะเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึกทั่วไป แข็งแกร่งกว่าพวกมันมาก แต่ตอนนี้ผู้บ่มเพาะเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึกดังกล่าวกลับถูกหลินเทียนสังหารลงอย่างไม่คาดคิด ภายใต้สถานการณ์หนึ่งต่อสาม ซึ่งหลินเทียนในตอนนี้เองก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเล็กน้อย แม้ว่าจะยังมีท่าทีสงบ แต่ไปจีฉีในตอนนี้ก็ปรากฏประกายขึ้นในแววตาของเขา นี่มันได้ยังไง ชายวัยกลางคนในชุดสีน้ำเงินและชายวัยกลางคนในชุดสีดำถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เพราะว่าชายวัยกลางคนในชุดสีเขียวที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึกเช่นเดียวกับพวกเขากลับถูกสังหารด้วยกึ่งนิรันดร์ล้ำลึกลงอย่างง่ายดาย นี่ความแข็งแกร่งของเขาสามารถเทียบได้กับสุดยอดรุ่นเยาว์ที่มีรายชื่ออยู่ในร้อยอันดับอมตะงั้นหรือ ในตอนนี้ในทางการรับรู้ระดับพลังบ่มเพาะของหลินเทียนยังห่างไกลหากจะนำไปเปรียบเทียบกับรุ่นเยาว์ที่มีรายชื่ออยู่ในร้อยอันดับอมตะเพราะระดับการบ่มเพาะของเขายังอยู่เพียงแค่กึ่งนิรันดร์ล้ำลึกเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามหากนับเพียงพลังต่อสู้ของหลินเทียนเพียงอย่างเดียวมันก็ทำให้พวกเขาได้แต่สั่นสะท้าน ซึ่งอีกฝ่ายสามารถสังหารนิรันดร์ล้ำลึกโดยที่มีระดับการบ่มเพาะอยู่เพียงแค่กึ่งนิรันดร์ล้ำลึกโดยการต่อสู้หนึ่งต่อสามและยังสามารถสังหารหนึ่งในนั้นต่อหน้าพรรคพวกของพวกเขาได้อีกด้วย ซึ่งนี่มันก็สามารถบอกได้ถึงพรสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัวของหลินเทียน นี่กำลังคิดอะไรอยู่ น้ำเสียงที่ดูธรรมดาพลันดังขึ้น ขณะที่หลินเทียนก้าวเดินออกไปข้างหน้า ซึ่งแต่ละก้าวของเขากลับทิ้งไว้เพียงภาพติดตาเท่านั้น ก่อนที่เขาจะไปปรากฏตัวขึ้น ตรงหน้าของชายวัยกลางคนในชุดสีดำ ซึ่งนั่นก็ทำให้ชายวัยกลางคนในชุดสีดำถึงกับตัวสั่นสะท้าน พร้อมกับสีหน้าที่น่าเกลียดเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะรีบก้าวถอยห่างออกไปอย่างรวดเร็ว แต่น่าเสียดายที่หลินเทียนมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของเขาแล้ว ซึ่งต่อให้อีกฝ่ายคิดจะหนี มันก็ไม่มีโอกาสนั้นเหลืออยู่แล้ว และในเวลาเดียวกันนั้น ที่ด้านหลังของหลินเทียน ก็ปรากฏเสียงฟ้าร้องพร้อมกับสายฟ้าที่ปลดปล่อยออกไปโดยรอบ และในเวลาต่อมาก็ปรากฏดวงจันทร์ที่สว่างพร่างพราว ค่อยๆลอยสูงเด่นขึ้น พร้อมกันนั้นยังปรากฏภาพผืนป่าที่เต็มไปด้วยเสียงร้องคำรามของสัตว์อสูรโผล่ขึ้น ซึ่งภาพเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเขตแดนราชันของกายราชันทั้งสาม ซึ่งพวกมันทั้งหมดก็ได้กดทับว่าใส่ชายวัยกลางคนในชุดสีดำที่กำลังล่าถอยออกไป ซึ่งมันก็ทำให้สีหน้าของอีกฝ่ายได้แต่แสดงสีหน้าหวาดกลัวออกมา นี่เจ้าสามารถสำแดงเขตแดนของกายราชันทั้งหลายออกมาพร้อมกันได้ยังไง นี่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะพวกมันคือเขตแดนราชันของกายสายฟ้า กายแสงจันทร์ และกายปีศาจ ซึ่งมันก็ทำให้อีกฝ่ายที่พบเจอกับภาพดังกล่าว ได้แต่รู้สึกเหลือเชื่อ และตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ เจ้าควรจะคิดหาวิธีเอาชีวิตรอดไปจากที่นี่ให้ได้ก่อนนั้นในตอนนี้ ดีกว่าจะมาสงสัยกับเรื่องพวกนี้ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น หลังจากที่คำพูดของเขาจบลง เขตแดนราชันทั้งสามก็ได้เกิดการสั่นไหวเล็กน้อย ก่อนได้คลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัว จะเข้าปกคลุมชายวัยกลางคนในชุดสีดำ แล้วกดทับก็ใส่อีกฝ่ายอย่างโหดเหี้ยม